เมื่อเราใช้ CapCut ในการปรับแต่งทำวิดีโอคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก่อนที่จะเซฟและบันทึกออกมาเป็นวิดีโอคลิป ผมแนะนำให้ไปสอบทานดูก่อนครับว่าคลิปที่เรากำลังได้ทำนั้นเนี่ยข้อความเสียงหรืออะไรต่างๆถูกต้องอย่างที่เราต้องการหรือไม่ ผมขออนุญาตสาธิตด้วยบทสวดมนต์นะโมตัสสะสามจบ และถือโอกาสนี้สวดมนต์ไปด้วยเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครบถ้วน แอนิเมชันทั้งสีทั้งตัวอักษรถูกต้องตามที่เราต้องการแล้ว คราวนี้มาสู่กระบวนการสุดท้ายครับ เราอยากจะเซฟวิดีโอนี้ออกมาเป็นวิดีโอคลิป มุมบนขวาฮะที่เป็นสัญลักษณ์ลูกศรพุ่งขึ้น กดตำแหน่งนั้นเลยครับ และเมื่อเรากดกดตำแหน่งนั้นเรียบร้อยเนี่ยหน้าจอจะเปลี่ยนฮะมาเป็นอีกหน้าหนึ่ง แล้วมีแถบสีฟ้าอยู่ด้านล่าง ที่บอกว่าบันทึกเก็บลงในอุปกรณ์ของเรากดได้เลยครับ เมื่อมีการบันทึกอยู่ก็จะเห็นเป็นตัวอักษรวิ่งฮะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของความสำเร็จ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะมีตัวอักษรด้านมุมบนขวาอีกครั้งฮะบอกว่าเสร็จสิ้นสำหรับแถบข้างล่างที่จะเป็นไอคอนของ Instagram ไลน์ หรือ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมให้คำแนะนำว่าไม่ควรจะส่งทันทีฮะ เราไปตรวจเช็คก่อนดีไหมว่าไอ้คลิปของเรานั้นน่ะถูกต้องไม่ว่าจะข้อความเสียงหรืออะไรแล้วแต่ตรวจเสร็จให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยไปส่งหรือไปอัปโหลดขึ้นไป Facebook ไป TikTok ก็ยังไม่ช้าเกินไปทำแบบนี้น่าจะเป็นประโยชน์และทำให้เราได้สอบทานวิดีโอคลิปของเราอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะส่งออกไปข้างนอกจริงไหมครับ